ตอนนี้นะคะอยู่เดอะมอลล์งามวงวานใกล้บ้านเลยก็คือว่า
เดี๋ยวขอคำถามหนึ่งก่อนได้ไหมเด็กจิ๋วใส่รองเท้านักเรียนมาทำไมฮะ
<laughs> ไม่ใช่เขาเรียกรองเท้าอะไรนะ
ไม่ใช่รองเท้านักเรียน รองเท้าอะไรอ่ะ
แมรี่เจนอะไรของหนูอ่ะ
อ๋อรองเท้าไม่ได้เจนเหรอ
ดูดิ
ไม่ใช่รองเท้านักเรียนเหรอ
แล้วถุงเท้านี่เมื่อกี้วินนี่ไล่กัดถุงเท้าพิมพ์ใหญ่เลยมันบานบาน
โอ้มันเป็นแบบฟูๆไง
มันไล่วิ่งไล่งับถุงเท้าใหญ่เลยอ่ะ
อ่ะแล้วมากินร้านอะไรคะ
เฮ้ยแป๊บนึงโปรโมทเสื้อด้วยสิ
อ่าเสื้อ
เรื่องของ
Divine นี่มาส่งเมื่อกี้นี้มาส่งเมื่อเช้านี้ใส่เลยยังไม่ซักไม่อะไรทั้งสิ้นจะคันไหมเนี่ย
แกะมาใส่เลย <laughs> นี่ค่ะ
ไม่คันเพราะว่าซี
เป็น Winter
เสื้อเขาดี
อี โอ เขา
Collection เหรอ
แล้วซี
ดี
อี โอเขาดี
ของเจมินายแบรนด์ของเจมินายแล้วเจมินายใส่ตัวนี้ถ่ายรูปด้วยโอ้โห
ใช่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 
แบบดีใจมากก็คือว่ามาเดอะมอลล์กะว่าเออเดี๋ยวมาหาร้านอะไรกิน
มาหาอะไรกิน
ป้าขออยู่อย่างเดียวไม่เอาซูชิโร่
ร้านแปลกๆ อดมองเดินดูรอบทั่วแล้วไม่มีร้านไหนถูกใจจิ๋วนอกจากซูชิโร่ทั้งๆที่เขาเพิ่งไปกินกับนิตามาเมื่อวานนี้เองนะ
ที่นี่นี่แหละค่ะ
ที่นี่ด้วยมาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะไม่เบื่อ
ก็ชอบอ่ะหนูว่ากินกับแม่จะได้กินเยอะหน่อยแบบใช้เงินเยอะได้
น่าเกลียดไม่แต่ว่าเมื่อกี้ไปดูไอเมนูอ่ะมันไม่เหมือนครั้งก่อนที่เรามากันนะมันมีไข่ตุ๋นฟักทองเทมปุระ
ขอโทษขอโทษ
น่ากินมากน่ากินกว่าไอ้ร้านที่เราไปกิน <laughs> ที่วัน
ที่เราคิวสองชั่วโมงกว่า
ใช่ นี่ไง นี่มันจะมีไข่ตุ๋นธรรมดานะอันนี้ไข่ตุ๋นเย็นคืออะไรไม่รู้อะไข่ตุ๋นเย็นคืออะไร ไข่ตุ๋นมันจะเย็นได้ไงนะมันมันใสๆอะแล้วอันนี้เป็นซุปมิโซะหอยลายซุปหอยลาย นี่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 ฟักทองเทมปุระ เฮ้ยพิมพ์มีชีสด้วยชีสทอดอ่ะ
เขามีกุ้งเทมปุระด้วยคุณแม่
เออ ใช่ แต่อันนี้มันแพงเห็นป่ะร้อยยี่สิบถ้าฟักทองแค่สี่สิบเทมปุระรวมร้อยหกสิบกุ้งทอดร้อยยี่สิบ ทาโกะคาราอาเกะมีหลายสิ่งน่ากินเนี่ยอูด้งอันนี้ก็น่ากิน แต่ว่าจริงๆร้านเนี้ยก็ดีไงมีหน้าคนถึงเยอะน่ากินหลายสิ่งเลยจริงๆคราวที่ครั้งก่อนที่มากินก็รู้สึกโอเคดีนะอร่อยดีหลายอย่างมากคือแต่มานั่งโต๊ะเขายังแบบวางของอะไรไม่เสร็จน่ะแล้วแม่ก็กำลังนั่งเข้าออกอะไรกับป้าวุ่นวายลูกสั่งเสร็จละ เนี่ยลูกสั่งเสร็จแล้วของเขา
นี่จะเป็นวันที่กินซูชิโร่เยอะที่สุดในโลกคอยดู
เอาอีกแล้ววันนี้วันนี้จะมาดูกัน
เดี๋ยวแยกจานกันนะแยกจานกันนะจิ๋ว
ค่ะ
ว่ากินคนละกี่จาน
วันเมื่อวาน หนูกินไปประมาณสองร้อยวันนี้หนูจะกินให้เกินสี่ร้อย
มีเฮ้ยมีหอยนางรมด้วยปะเอาปะ
แม่สั่งของแม่ก่อนเลย อันนี้อะไรครับ
กุ้งค่ะ
ป้าหาช่วยหาไก่เร็ว
จานที่สอง
เดี๋ยวว่ามันรวนใหญ่แล้วคุณแม่
ยังสั่งไม่เสร็จเลยอ่ะไก่อยู่ไหนไก่
เร็ว นี่อะไรแซลมอนครับ
โอ้ยทำไมมันเยอะจังของใครบ้างเนี่ย
เฮ้ยนี่ของเด็กจิ๋วหมดเลยเหรอ
โอ๊ยตายแล้วเธอจะเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อะไรอะพิมพ์แซลมอนเหรอ
แซลมอนย่างชีสซอสเบ่ซิล
ไข นี่ก็แซลมอนเหมือนกัน นี่กินไปกี่จานแล้วพ่อแม่ยังสั่งไม่เสร็จเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจานเข้าไปแล้วใจเย็นๆไม่รีบเราไม่รีบนะวันนี้เรามีเวลาเยอะ
หก
ใจเย็นๆดูดิ ไม่มองหน้ามองตารีบรีบไปไหน
อร่อย
เรายังหาไก่ทอดไม่เจอเลยอ่ะป๊าป๊า
อ้าว นี่
หาไม่เจอเลยกะว่าเดี๋ยวให้มันไหลมามันจะไหลมาไหม เอ๊ะเอาเร็วมาแล้วมาแล้ว หุยนี่
จานแรกของแม่
ใช่เสร็จแล้วเราเอาซอสหวานเมื่อกี้ราดไปอย่างนี้เลยดีกว่าอะไรซอสหวานอะไร
คนเล็ก
เนี่ยมันจะเหมือนกับที่เราไปกินวันนั้นแม่ไปกินข้าวหน้าเทมปุระ ที่วันแบงคอกรอคิวซองชั่วโมงกว่ากว่าจะได้กินเสร็จแล้วแบบตอนแรกกินคำแรกๆก็อร่อยนะหลังๆเริ่มแบบ เอ้ยเฉยๆนะ
อืม
อย่างนี้น่าจะอร่อยกว่า กินได้หลากหลายด้วยกุ้งทอด
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ฮะนี่มันไม่กุ้งเทมปุระนะคุณแม่
ฟักทอง ไม่ไม่มันไม่เป็นเทมปุระแต่เราอยากกินแบบนี้
จริงเหรอ
อืม
ส่วนนี้เป็นฟักทองใช่ไหมอุ้ยฟักทองนี่สี่สิบบาทเหรอ
ใช่ที่อยากกิน ใช่ ใช่น่ากินด้วยมันจะเป็นฟักทองสีเข้มๆแบบเนี้ย
แล้วแม่ไม่สั่งน้ำจิ้มเทมปุระเหรอ
ไม่ได้สั่ง
ป้าสั่งให้แล้ว
ของป้าชัวร์
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เนื้อ
เฮ้ยหนูขอชิมฟักทองหน่อยค่ะ
ป้ากินเมนูนี้อย่างเดียวเลยเนื้อนี่
อืม กินกับน้ำจิ้มหวานน่าจะอร่อย นี่ ไก่กรอบทำไมมันเป็นซอสพริกอะป๊า
มันมีไก่กรอบแบบ
ป้าสั่ง
อ๋อ อันนี้ของแม่ เทมปุระอีกแล้วว่ะ
หนูว่าแม่สั่ง
อ๋อใส่แม่สั่งแล้วแม่ไปกดกับกับป๊าอีกรอบนึงตายแล้วทำไงดีอ่ะเยอะไปหมดแล้ว เอาไปหยิบอันนั้นของแม่ อันนี้เป็นกุ้ง เป็นกุ้ง
อันนี้เป็น
ของแม่หมดแล้วแม่พอแล้วล่ะสงสัย
ไก่กรอบซอสเผ็ดนะลองกินดูไม่เคยกิน
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ฟักทองมันหวานนะอร่อยมากเลยอ่ะ
อิ่มแล้วอ่ะ
หืมถึงแบบเหมือนบิมจะรีบกลับอ่ะมีน่าวันนั้นมากินกับนิตาแป๊บเดียวบอกว่าจะกลับแล้วอ่ะกินเร็วมากอ่ะเด็กพวกนี้
เทมปุระอร่อยกว่าร้านนี้เปล่าที่ไปกินรอนานรอนาน
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอเออ
เราอย่าเปรียบเทียบเลยไหม
พูดได้เหรอ
ทิชชู่อ่ะ
พูดได้
ก็ไม่อร่อยกว่าหรอกอันนั้นแป้งมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบ worth enough ที่ต้องกลับไปอีกอ่ะ
ของป้า
ทำไมป้าแม่กินแต่จานเงินอ่ะ
นี่
เอาข้าวพิมพ์หายไปไหนแล้ววะ
ปลาไหล
ทำไมอ่ะ
หยิบเองได้
อืมเนื้ออร่อยมาก
อะไร อะไรอ่ะ
ปลาไหล
ปลาไหล
ทุกคน ท้องแซลมอนจัมโบ้
อืม อร่อยอร่อยกินหัวเข้าไปได้ด้วย กินซอสหวานของอันเนี้ยไม่ต้องไปกินซอสหวานของไอ้ร้านแพงนั้นก็ได้แล้วนะ ต้องบอกมาดูเดี๋ยว แล้วข้าวที่เหลือของพิมพ์มาใช่ไหมแล้วเราก็เอากุ้งใส่แล้วราดซีอิ๊วหวานอร่อยมาก เรากุ้มใจว่าเราสั่งกุ้งมาสองจานจะทำไงดี
แม่มีแต่กุ้ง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 เต็มไปหมดเลยค่ะ
ไม่รู้จะกินอะไร
อันนี้คือหมูชาบูซอสอะไรสักอย่างไม่รู้อร่อยดี
เนื้อ
วันนี้เนี่ยหนูกินไปแปดจานสามร้อยยี่สิบ
เอาข้าวให้แม่
เอาข้าวให้แม่หมดเลย
แม่เอามากินกับกุ้ง
แม่เอาไปกินกับกุ้งกับอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวหนูสั่งของหวานมาอีกสองอันนะคะ
แต่ว่าถ้าคุณไม่มีแม่มากินข้าวด้วยคุณก็ไม่ควรทำอย่างนี้นะเปลือง
อ้าว
อะไรอ่ะ
อันนี้เมนูแรกเป็นเยลลี่หยดน้ำ ทีนั้น อันนี้หนูยังไม่เคยกินเลยนะคะ
เมนูพิเศษเหรอ
ก็ไม่พิเศษ
เมื่อก่อนไม่มีฮะ เหมือนกับว่ามันมาเป็นช่วงๆใช่ไหมล่ะ
อื ม น่าจะอะค่ะ
อ๋อโมจิหยดน้ำนั่นแหละ
อืมก็คือโมจิหยดน้ำแล้วแหละ
อร่อยไหม
รสชาติก็เหมือนโยกิหยดน้ำของแบบเพียวเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าดีนะชิ้นมันเล็กหน่อย
นะ
ของแม่เตี้ยสุดเลย
ไม่เตี้ยแม่มีแบบเนี้ยจานพิเศษแบบเนี้ยเยอะ
กุ้งอันนี้ก็ร้อยยี่สิบแล้ว
หนูอันสุดท้ายแล้วเย้ ดังโงกไง
อ๋อดังโง่ไอติมมีไอติมด้วย
แต่หนูไม่กินไอติม
เออ หนูไม่กินไอติม แล้วหนูสั่งแล้วสั่งดังโง่เฉยๆไม่มีเหรอ
อืม อร่อยมาก
อันนี้สี่สิบเหรอ
หกสิบอร่อย
แบบนี้มันมีไอ้
อร่อยกว่าเซเว่นไหมแบบเนี้ย
นี่ไง
หนูจำไม่ได้แต่ว่าอร่อยกว่า
ป้ากินแค่นี้เองอะจิ๋ว
น้อยมาก
หนึ่งสองสามสี่แล้วนี่อีกเป็นห้าจาน จิ๋วกินไป
กับ
แบบ
สิบ สิบจาน
วิจิ๋วกินเยอะสุด
แม่กินกี่จานหกจาน
เนี่ยแค่นี้ แต่อันเนี้ยกุ้งเรากินกุ้งอันนี้ไม่มีไม่มีข้าวฟักทอง แล้วป๊ามาย่างเทมปุระแม่กินชิ้นหนึ่งใช่ไหม อิ่มมากอิ่มไหม
โอ้ดูหนูก่อนอิ่มกว่าแม่อีก
อิ่มตาปลือเลยอ่ะป๊าป๊ากินไปกี่จานของป๊าป๊า
โอ้มันมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีสีสีเงินเอ๊ะนี่ก็เรียกสีอะไรลูก
เงินไงคะ
เงินหนึ่งนะของพิมพ์แดงล้วนแดงล้วนกี่จานหนึ่งสองสามสี่ห้า
แปด หกขนมสอง
แปดขนมหวานสองเป็นสิบของแม่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจาน
ไม่จิ๋วกินเยอะไง
หกจานนี้น้องพิมพ์เขาจะเลี้ยงปลาแม่เพราะว่าวันเกิดหนูหนูก็จะเลี้ยงพ่อแม่ที่พ่อแม่เลี้ยงหนูมา
ทำงานได้เงินเองเราไม่เหรอจิ๋ว
เออ
อ๋อมาจิ๋วมันเป็นธรรมเนียมทำงานได้
ได้ไหม
ลูกค้าบอกเงินออกพรุ่งนี้
เงิน ได้เงินก้อนแรกต้องมาเลี้ยงข้าวปลาแม่นะ
ไม่เป็นไรก็เลี้ยงมาก่อนเมื่อวานแม่เพิ่งจ่ายค่าตังค์อาทิตย์นึง
โอเคโอเคโอเค
แม่ไม่เอาวันหลังดีกว่าให้เงินออกแล้วค่อยเลี้ยง
โอเคโอเคมีมีตังพอมีตังพอ
อ่า ไม่เป็นไรอย่าเล่นอย่าเล่นแม่เลี้ยงแม่เลี้ยง
ค่ะ
เครียดเลย
ที่ที่ปลาชอบสุดคือจานสีเงิน มันจะเป็นเอ่อปลาไหลอ่ะปลาไหล เด็กจิ๋วชอบสุดคืออะไรครับเมนูอะไร
แซลมอน
แซลมอนย่างซอส basil ชีสแซลมอนย่างชีสซอส basil
แม่อะไร
แม่เหรอแม่แม่ก็ไอไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย คือแม่กินแบบแต่ของอะไรไม่รู้อะ
ไก่ทอด
แม่กินแต่แบบของทอดแบบแป้งๆอ่ะมันเลยอิ่มไง
เทมปุระกุ้งทอด กุ้ง พิมพ์ไหวเลยทำไมไม่กินปลาดิบ
เออทอดทุกอย่างเลยนี่
ใช่แม่กินอะทอดทุกอย่างเลย
ไก่ทอดกุ้งทอด
กุ้งทอดกุ้งทอดเทมปุระไก่ทอด
แม่ไม่กินแบบอะไรที่แบบ คือถ้ากินแบบปลาหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันบางๆมันก็จะกินได้เยอะไงแต่แม่เนี่ยกินกุ้งทองชิ้นอันเบอเริ่มอย่างเงี้ยมันก็อิ่มหมดสิคะ
ฟักทองทอด